พาดหัวข่าววันนี้ตรวจหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 9 เมษายน 2563 กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตรวจหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับ สุดท้ายอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้สาระดี ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยงวดนี้ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 9 เมษายน 2563 เลขที่ออก 94770 94770 เลข 4 ตัวที่ออก 4770 4770 เลข 3 ตัวที่ออก 770 770 เลข 2 ตัวบนที่ออก 70 70 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 32 32 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ
ผลหวยฮานอยพิเศษย้อนหลังวันที่ 8 เมษายน 63 เลข 4 ตัว 8681 เลข 3 ตัว 681 เลข 2 ตัว 81 เลข 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง 65 วันที่ 7 เมษายน 63 เลข 4 ตัว 3935 เลข 3 ตัว 935 เลข 2 ตัวบน 35 เลข 2 ตัวล่าง 16 วันที่ 6 เมษายน 63 เลข 4 ตัว 4178 เลข 3 ตัว 178 เลข 2 ตัวบน 78 เลข 2 ตัวล่าง 54 วันที่ 5 เมษายน 63 เลข 4 ตัว 1744 เลข 3 ตัว 744 เลข 2 ตัวบน 44 เลข 2 ตัวล่าง 91 ครับ